เสียวนะฮะเพื่อนๆทุกคน เสียวจริงๆนะครับ แยกซ้ายขวานี่ก็เป็นถนนพระรามที่ 4 นะฮะ ข้างบนก็เป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นจามจุรีสแควร์นะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนพญาไทนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่หลายๆ คนเลิกงานแล้วนะฮะ ถนนพญาไทรถก็เริ่มติดแล้วนะครับ ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางพระราม 4 นะฮะ แล้ววัดใหญ่ๆตรงนู้นก็คือวัดหัวลำโพงนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้ทั้งแถบนะฮะไปจนถึงนู่นนะฮะสยามสแควร์ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะเราก็เห็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชัดเจนเลยนะครับ และเราก็เห็นตึกใบหยกนะทุกคน แล้วก็เห็นโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะฮะยอดตรงนั้นนะครับคือโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ